สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoNexus Reviews วันนี้ เรามีรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารออย่าง สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo มารีวิว ให้ชมกันแบบจัดเต็มทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะ และแน่นอนว่าราคาก็ต้องมีให้ครบใครที่กำลังมองหารถกระบะสายลุย แต่หรูหราเหนือระดับบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo มาในลุคใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง แต่แฝงความทันสมัยเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้เฉียบคมยิ่งกว่าเดิมด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่ที่มีความดุดันสะดุดตาโลโก้โตโยต้าเด่นชัดอยู่ตรงกลางรายล้อมด้วยกรอบโครเมียมหรูหราส่วนไฟหน้าเป็นแบบเลดทรงเรียวยาวพร้อม Daytime Running Light ดีไซน์คล้ายสายตา นักล่าที่พร้อมพุ่งทะยานทุกเส้นทางกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูบึกบึนเพิ่มความเท่และภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่ไหลลื่นต่อเนื่องจากด้านหน้าไปถึงด้านท้ายเพิ่มความสปอร์ตและลู่ลมมากขึ้นล้ออัลลอยแบบหลายก้านขนาดใหญ่เคลือบโครเมียมเงาวับเสริมลุคพรีเมียมสุดๆยางเป็นแบบแก้มต่ำช่วยให้รถดูเตี้ยและดูดันยิ่งขึ้นช่องขอบล้อถูกออกแบบให้มีความบึกบึนรับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ทำให้รถดูมีมิติและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ด้านท้ายก็ไม่แพ้กันไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกโมเดิร์นและเท่ในเวลาเดียวกันฝาท้ายออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและใช้งานง่ายพร้อมแถบโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรากันชนท้ายดูแข็งแรงและลงตัวกับรูปทรงโดยรวมของรถทั้งหมดนี้ช่วยให้ Hilux Revo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตล้ำสมัยและพรีเมียมมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นกระบะพันแกร่งของโตโยต้าไว้อย่างชัดเจน ต่อมาเรามาดูภายในกันบ้างภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo ถูกยกระดับให้เทียบเท่ารถ เอส ยู วี หรูเบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงนุ่มสบายโอบกระชับในทุกตำแหน่ง โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่มีระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังจับกระชับมือมาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบต่างๆได้แบบไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย แดชบอร์ดออกแบบใหม่ให้ดูโมเดิร์นเรียบหรูและใช้งานง่ายหน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสขนาดใหญ่ความละเอียดสูงรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เสียงจากชุดเครื่องเสียงพรีเมียมให้มิติและความชัดระดับโรงภาพยนตร์ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาให้ความเย็นทั่วถึงรวดเร็วทุกที่นั่งพื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังก็นั่งสบายไม่อึดอัดช่องเก็บของถูกจัดวางอย่างฉลาดเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Hilux Revo รุ่นใหม่นี้อัดแน่นมาด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาและระบบตรวจจับมุมอับสายตาทุกระบบนี้ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลปลอดภัยมั่นใจและสบายกว่าที่เคย มาต่อกันที่สมรรถนะเครื่องยนต์ Toyota Hilux Revo ส องพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังและแรงบิดมากขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม เครื่องยนต์มีความเงียบและนุ่มนวลกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดการตอบสนองของคันเร่งไวขึ้นเกียร์อัตโนมัติ หกถึงแปด สปีด แล้วแต่รุ่นย่อย ปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและฉลาดยิ่งขึ้นระบบช่วงล่างถูกจูนใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงและทนทานเหมาะกับสภาพถนนหลากหลายแบบการขับขี่ในเมืองให้ความรู้สึกนุ่มนวล ส่วนการวิ่งทางไกลหรือบรรทุกหนักก็ยังมั่นคงและมีแรงเหลือเฟือ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายขึ้นพร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco สำหรับความประหยัดโหมด Power สำหรับความแรงเต็มขั้นหรือโหมด Off-road สำหรับสายลุยรถคันนี้ ตอบโจทย์ได้ครบทุกการใช้งานทั้งงานบรรทุกลุยป่า หรือขับหรูในเมืองก็เอาอยู่ ในด้านราคา Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก จะมีหลายรุ่นย่อย ให้เลือกเริ่มตั้งแต่รุ่นพื้นฐานราคาประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่แต่งเต็มพรีเมียมราคาจะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านสามแสน บาท ทั้งนี้ราคาจริงอาจแตกต่างกันไปตามอุปกรณ์เสริมและโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและความทนทานในแบบโตโยต้าบอกได้เลยว่าเป็นรถกระบะที่คุ้มค่าและน่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งผสานกับความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูงเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานจริงและสำหรับคนที่ต้องการภาพลักษณ์เท่หรูดูมีสไตล์ใครที่กำลังมองหารถคู่ใจที่จะอยู่กับคุณได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดบอกเลยว่ารุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วแสดงว่าคุณก็รักรถเหมือนพวกเราใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoNexus Reviews เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆที่อัปเดตกันแบบจัดเต็มทุกสัปดาห์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็จะดีเวลามีคลิปใหม่ จะได้เด้งเตือนทันทีแล้วถ้าคุณอยากเห็นรีวิวรุ่นไหนอยากให้เราพาไปลองขับคันอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับทีมงานอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรีโวจะขับหนีไปก่อน ห้าห้า ขอบคุณครับ